ตอนนี้แปดโมงเช้าค่ะ ให้ดูอากาศวันนี้ที่เขาพยากรณ์ไว้ เห็นไหมคะแดด จากห้องนอนนะคะ เขาบอกว่าแดดออกร้อน แต่ก็มีลมนะคะ เห็นดอกไม้ สุดยอดบรรยากาศนะคะทุกคน มีความสุขไปด้วยกันนะคะ ถ่ายจากห้องนอนนะคะ ตอนเช้าเช้านะคะ ลมมันพัดเหมือนจะบินค่ะ ได้อีกอารมณ์หนึ่ง พอลมมันพัดมันก็เหมือนจะบิน แดดดีจริงๆค่ะวันนี้ เขาบอกว่าจะถึง ยี่สิบ องศานะคะ เนี่ยขนาด แปดโมง สิบสี่ องศายัง ออกจะร้อนๆอยู่นะคะ ถ้ายืนอยู่นาน สองชั่วโมงผ่านไปค่ะทุกคน ฝนตก เออ วันหนึ่งสามฤดูจริงๆ แต่เขาก็ยังบอกว่า อากาศจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝนตก ว่าจะลากรถบ้านไปนอน แถวน้ำตก อากาศเป็นอย่างนี้ซะแล้ว
Och så lyfter jag. Och här är lite av hemligheten att ligga still med ryggen och bara låta armarna röra på sig.
ฝนตก
Och du kommer känna mellanryggraden.
ก็ออกกำลังกายตามทีวีค่ะ
Det här, det är momma för hållningen. Ja.
แดดออกค่ะทุกคน เมื่อกี้ยังฝนตกอยู่เลย ฝนตกแดดออก หลังเที่ยงเขาบอกว่าจะแดดตลอด ลงมาแปรงฟันค่ะ ความใสของน้ำค่ะ แดดแป๊บเดียวนะคะ ออกมานี่มันร้อนแล้วนะ วันนี้คงได้อาบน้ำแล้ว ในแม่น้ำแน่ๆ ดูความใสของน้ำ ออกแดดมาไม่ถึง สิบนาทีเลย ร้อนหน้าเลย นางตกปลาแซลมอนค่ะ มีเบ็ดอยู่สองคัน ถ่ายภาพหญ้าใต้น้ำ ปลาว่ายผ่านมาพอดีค่ะ เป็นอะไรที่แบบเลิศเลอคนตกปลาค่ะ ดูฝั่งโน้นนะคะ เหมือนพายุ ฝั่งนี้สว่าง วันนี้เข้ามาใกล้จังเลย คิดว่าเรานอนแล้วนะเนี่ย
Hur går det till Anders när han tittar?
เดี๋ยววันนี้ไป จัดของ เดินทางค่ะ จอดค่ะจอด